โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม Next X-Men นะครับวันนี้ก็อยู่เกม Dream League Soccer สยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนนะครับผมไปดูนักเตะของ Chelsea นะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีค่าพลังเท่าไหร่นะครับผมก็นี่เลยนะครับเป็นอ่าเขาเรียกอะไรวะมันมาให้ผมเล่นอีกแล้วนะครับเป็น Chelsea กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ผมได้เป็นเอ่อได้เล่นเป็น Chelsea นะครับผมโอเค งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวของ Chelsea นี่จะ ก็จะไปเร็วๆเลยนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับผมเป็นไคฮาวเวิร์ดนะครับตัวนี้ค่า stat พลังที่เจ็ดสิบเก้านะครับผมได้มาเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้านะครับผมที่จริงเป็น เอ เอ็ม นะครับผม ตัวนี้ลูก้าเอ้ยลูก้าอะไรวะ โมดิสนะครับผมโอเค เจ้าฟลิกนะครับผม ซีเอ็ก ก็ดูไปเลยนะครับผม อันนี้อะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้วอันนี้เอนโซเฟร์นันเดสตัวนี้คือแบบว่าเล่นดีมากแต่ stat คือแบบ ในเกมนี้คือแบบน้อยมากนะครับผมเดี๋ยวคงอัปเดตก็คงจะเพิ่มละมั้ง อันนี้คูคูเรย่ากอริล่าเอ๊ะไม่ใช่ รู้จักครับผมเทียโกซิวา ดิสเจม เฮ้ย ตัวนี้คือแบบดีมากครับผมเกป้า โค้ดโค้ดเนี้ย ต่อมาครับผมมาพรีนตัวสำรองครับผมเมนดี้ เมนดี้นี่น่าจะมีอะไรสีเขียวบ้างนะครับแต่ไม่มีนะครับแต่ค่า stat พลังคือแปดสิบเอ็ดเป็นการ์ดทองเลยนะครับผม คูริบารี่ เข้าอ่าปะทะเก้าสิบสามเลยนะครับตัวนี้แข็งแกร่งใหญ่แล้วก็เร็วด้วยนะครับผม อันนี้ใครวะ นี่ ดี เอ็ม ตัวนี้แนะนำเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบว่าความเร็วนะครับเป็นทีมที่แบบว่าใช้ความเร็วแนะนำเอากองเต้ไปเล่นนะครับผม ดี เอ็ม บอกว่าเป็น ดี เอ็ม ที่เร็วที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผมแต่การจ่ายบอลแล้วก็การเข้าปะทะก็จะน้อยลงตามนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นเน้นที่ความเร็วนะครับผม มาดูที่ เมสันเมาส์นะครับผมเป็นการ์ดทองนะครับซีซั่นนี้แต่ว่าทำไมไม่เอาลงเล่นเป็นตัวจริงล่ะครับ เอ ไอ นี่แบบว่าแปลกนะครับผม ตัวนี้ตัวจี๊ดมากเลยครับผมฮาริมสเตอร์ลิงนะครับผมผมเปิดพลังให้ดูกับโมริสนะครับว่าตัวไหนพลังดีกว่ากันนะครับผม ก็ดีคนละแบบนะครับผมความเร็วนี่คือแบบว่าสูสีกันเลยนะครับผมแต่ว่าโมดิสเอาไปเกินเลยนะครับผม อันนี้โอบาบิอง โดนลดมาเป็นการ์ดฟ้านะครับแต่ก่อนนี่ speed แปดสิบห้าแล้วโดนลดลงมานะครับผม ทำไมไม่เอาไปเล่นหน้าเป้าอะผมก็แปลกใจนะผม อันนี้โลแกนนะผมบูเบอรีน อันนี้ ใครวะ อันนี้ใครไม่รู้ตอนนี้ผมไม่รู้จักก็ขออภัยด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยครับเพราะว่าผมไม่ใช่แฟนตัวยง Chelsea ไงผมก็รู้แค่บางตัวนะผม นี่น่าหล่อมากเลยครับตัวนี้ อันนี้โฟฟาน่าผมที่เพิ่งซื้อมาจากเลสเตอร์นะครับ อันนี้ใครวะเนี่ย ตัวสีฟ้าก่อนแล้วกันนะผม ต่อมาก็น่าจะเป็นพวกดาวรุ่งนะครับ เฮ้ยตัวนี้คือแบบว่า ดีมากไม่รู้ว่า Chelsea หรือเปล่านะครับแต่ทำไมสีเสื้อมันแปลกๆวะ แต่คือแบบว่าความเร็วแล้วก็อะไรเนี่ยแบบว่าครบเครื่องมากๆเป็นการ์ดฟ้าเจ็ดสิบสองนะครับผมพลังแต่ว่าครบเครื่องมากๆนะครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับผม คือถ้าใครเป็นแฟน Chelsea นี่แบบว่าตัวละคร Chelsea มีแต่ตัวดีๆนะแต่ทำไมอ่ะทีมปัจจุบันนะผมเป็นในชีวิตจริงคือแบบ แบบว่าเป็น เอ่อจ่าฝูงจ่าฝูงแดนใต้อ่ะ เฮ้ยเปเล่ โอเคประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวผมไปเล่นให้ทุกคนดูดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับก็ทำการจัดก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เอาใครลงมาบ้างดีกว่านะครับผมเอาพวกเป็นแบบอากาศทองลงมาเล่นดีกว่านะครับ มาเกมเปิดลงมาที่เกป้า เกป้าให้สั้นๆที่ เอ่อกองเต้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้นะครับผมอันนี้เมสันเมาส์ครับ เมาส์เปิดออกข้าง ให้ฮาริมสตอร์ลิงสตอร์ลิงติดเครื่องแล้วครับผมไปแล้วครับผมจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จังหวะนี้ฮาริมสตอร์ลิงเปิดเข้ามาลูกนี้ โอบาเมยองโขกจอจอเรียบร้อยครับผมเซตคานเข้าครับผมสองหนึ่งที่ Chelsea ขึ้นนำแล้วครับผม มาแค่แป๊บเดียวครับผมฮาริมสเตอร์ลิงติดเครื่องเร็วมาก คือแบบว่าดีจริงครับตัวนี้ไม่รู้ว่า เป็นสำรองได้ไงนะครับ มาแล้วสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงติดเครื่องแล้วครับผมตามไม่ทันแล้วครับต้องควบมอไซค์แล้วครับจังหวะนี้ฮาริมสเตอร์ลิงเปิดเข้าไปอีกแล้วลูกนี้อือหือยังติดครับผม เคลียร์ออกมาได้ครับท็อตแนมแต่ได้แค่เคลียร์บอลจังหวะสองยังเป็นของ Chelsea กองเต้ กองเต้ให้ที่มูดิสมูดิสติดเครื่องโอ้โหยังไม่ได้ไปเลยครับมูดิส เอาจะโดนสวนครับจังหวะนี้ อะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้จักครับขออภัยด้วย อ่ะ Chelsea กันบ้าง จึงจะมาบอลคุกคิก ท็อตแนมยังได้ครับผมท็อตแนมเปิดออกมาที่ซ้ายซอนซอนโดนเบียดไปได้ยังได้ครับผม Chelsea จะสวนเอาแล้วติดครับผมจ่ายลูกนี้ไม่ดีจะโดนสวนแล้วครับผมจังหวะนี้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนลากจี้เข้ามายังจี้เข้ามาจ่ายออกซ้ายไหมเอาแล้วจะไปเองแต่ว่าโดนดักไปได้เอาแล้วจ่ายเคลียร์กิดเคลียร์ติดครับผมเข้าที่แฮร์รี่เคนแล้วโอ้โหเขาสกัดลูกนี้บอลออกครับผมยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นซอนฮิวมินเปิดเข้าไปลูกนี้ได้โขกจอๆเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห เป็นทางด้านของ ใครวะ ตอนนี้สกอร์สองสองครับเหลือเวลานิดเดียวครับผมจังหวะนี้ต้องให้ลองให้มูดิสครับผมแต่ว่ายังจ่ายติดครับผมยังไม่แม่นพออย่ามาตั้งกันใหม่ที่โยริส โยริสให้ อะไรวะ
This is crisp passing.
เงียบแป๊บเพราะว่าไม่รู้จัก <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็นักเตะของ Chelsea นะครับก็ประมาณนี้เลย คือถ้าใครอยากทำเป็นแนวทางนะก็ดูคลิปนี้ได้ก็เอาไปเป็นแนวทางแนวทางนะครับผมในการฟูลทีม Chelsea นะครับผมในอนาคต แต่ผมไม่รู้ว่าแต่ละตัวนี่คือเป็นยังไงนะครับผมก็คือแบบว่าจริงไหมนะครับผมเพราะผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปหาข้อมูลอะไรเท่าไหร่นะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes.